ตัวแทนหมู่บ้านอีกแล้วนี่วันนี้เป็นนักร้องนำ
โอเค
อ่ะพี่การ์ดต้องบอกว่าเป็นการหวนกลับมาในรอบเกือบสิบปี
กลับมาเล่นซีรีส์วายอีก
ครับ
วงการวายอีกครั้งเป็นไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
ครั้ง
ครับก็จริงๆการมารับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้การไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเป็นวายหรือไม่วายคือการเป็นคนที่ชอบซีรีส์อยากกลับมาเล่นซีรีส์นานแล้วใช่ครับซึ่งการก็ไม่ได้เล่นซีรีส์มานานมากแล้วก็ก็คิดถึงมาก
กับบทบาทกับอะไรเงี้ยในเรื่องเนี้ยมันก็คือมีความแตกต่างหรืออะไรเงี้ยแล้วอืม
ก็แตกต่างครับก็ตอนแรกที่ได้รับบทนี้มาอ่านนะครับก็รู้สึกว่าแค่อ่านเราก็สนุกแล้วเพราะฉะนั้นเราเรายิ่งเรารู้สึกเราสนใจแล้วยิ่งโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบเคยดังที่จีนมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจครับเราก็เลยเอ่อ
คาดหวังยังไงบ้างเพราะว่าเราก็แบบแฟนคลับที่จีนที่อะไรเงี้ยก็แบบพอปล่อยข่าวไปอะไรอย่างเงี้ยคนก็คาดหวังเลย
คาดหวัง
กดดันไหมหมายถึงว่ากดท้ายกดดันไหมสำหรับเรื่องนี้
กับตัวละครนี้ใช่ไหม กดดันไหมอะครับก็ก็นิดนึงครับเพราะว่าซีรีส์จีนมันดังมากแล้วเขานักแสดงเขาทำไว้ดีมากครับก็นิดนึงครับแต่ก็คิดว่าของเรามันก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งครับที่ที่มันก็มีความคล้ายแหละแต่ว่ามันก็มีเส้นเรื่องที่อาจจะแบบว่า
ใช่ ก็จะเป็น มีความของไทยนะครับอืม
อืมของของของไทยใช่ปรับ
ของเวอร์ชันเรา
ปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยอะไรมากขึ้นแต่คิดว่าความสนุกทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม
ใช่
คือเนื้อหาจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมจะมาทำเป็นเวอร์ชันของไทย
ใช่ครับ ต้นฉบับร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอ๋ออืมก็
เอ่อ
เส้นเรื่องก็
เส้นเรื่องแม็กคิดว่าค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าอ่าพวกซีนหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างเราอาจจะไม่ได้เหมือนไปทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ยใช่
อ่าก็คือปรับให้เข้ากับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
เวอร์ชันของเราใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีกลับไปทำการบ้านดูเวอร์ชันจีน
มีมานิดหน่อยอะครับใช่แล้วก็ไปดูกัน
ใช่ดูมานิดหน่อย
เราเราเราได้คุยกันไหมเพราะว่าแบบรีเมคเนี่ยมันจะมากับความแบบว่ากระแสดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้รู้กันอยู่แล้วครับใช่แบบว่ามันพอเป็นเรื่องที่รีเมคมามันก็จะมีข้อเปรียบเทียบว่าเราต้องคนเขาอาจจะคาดหวังกับหรือชอบกับเวอร์ชันเดิมอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำในเวอร์ชันของเราให้ดีที่สุด
สำหรับตัวกันเองก็ได้อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าคืออย่างที่บอกครับแอะแค่อ่านก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันจะออกมาดี
ใช่ เอ้ยแต่สนุกสนุกจริงครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะอย่างตัวแม็กเนี่ยแบบมันเป็นการพลิกบทบาทของเราที่ที่มาอยู่ในเออเข้าสู่วงการวาย
สนุกจริง ใช่
มันยากไหมสำหรับเรา
สำหรับแม็กยากไหมก็ก็ยากนะครับมันก็เป็นเป็นเป็น challenge หนึ่งในชีวิตเพราะว่าแม็กก็ไม่ไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยแล้วก็ไม่ไม่แทบไม่รู้เลยดีกว่าว่ามันต้องแบบว่าเล่นยังไงหรือว่าทำยังไงกับแบบชายชายอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ปรับตัวไปอะไรเงี้ยใช่
อืม
ได้ขอเคล็ดลับจากพี่ชายไหมแบบอย่างเงี้ยพอพอช่วงเวิร์กเวิร์กช็อปกันเนี่ยว่าเออแบบการปรับอารมณ์กันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เพิ่งบอกแม็กไปเองว่าจริงๆพี่ก็เด็กใหม่เหมือนกันเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าเอ่อ Love Sick เนาะที่การเล่นมาเนี่ยคือในเรื่องอ่ะก็แทบไม่ได้แบบเอ่อใกล้ชิดหรืออะไรกอดอะไรเงี้ย
อ่าไม่ได้มีไม่ได้มี part นั้นเยอะ
ใช
ไม่มี
่
ไม่มีเลยกับคู่ของกันใน Love Sick ใช่เพราะฉะนั้นแล้วออกัสก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เหมือนกัน
มันก็จะเหมือนเหมือนใหม่กันทั้งคู่อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นเหมือนใหม่ทั้งคู่
อย่างอย่าง
ประมาณนั้น
อย่างพอเราอ่าน
อย่างเวลาเข้าฉากกันมันมีเขินๆเก่งๆ
เขินครับแล้วก็ตอนถ่ายรูปด้วยกันเนี่ย
เขินนะเขิน
อ่าอ่า
เขาให้ improvise นิดนึงแล้วก็ยังไงวะ improvise ใช่เพราะว่าก็เพิ่งรู้จักกันด้วยแล้วก็ด้วยความที่วัยแล้วก็ต่างกันด้วยเนาะ
เออ
ใช่ก็ improvise ไม่ถูกอ่ะใช่ครับแต่ก็
มันก็จะมีความเขินๆกันอยู่อะไรเงี้ยใช
ใช่ครับใช่
อย่า
่
พอปรับ
งอย่างพอได้อ่านบทแล้วอย่างเงี้ยมันจะมีความ love scene หนักไหมเรากังวลเรื่องนี้ไหมอย่างแม็กอย่างเงี้ย
อ่าไม่รู้ว่าเรา spoil ไปได้แค่ไหนเนาะ
เอ่อ
แต่ว่า
มันมีมันมีภาพจริง
จริงๆแล้ว
ไม่แต่ว่าอาจจะปรับเนื้อเรื่อง
อ่าใช่
ใช่
ให้เข้ากับเรา
อาจจะไม่ ต้องพูดว่าไม่ไม่ไม่ได้หนักเท่าในนิยายแล้วกันเนาะก็คืออาจจะปรับมาในช่วงอายุของพวกเราหรือว่าอายุของแม็กหรือว่าแบบเป็นช่วงอายุของเด็กมัธยมอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะไม่แรงมากอะไรอย่างนั้นใช่ครับ
อืม
แต่มีแน่นอน
มีไหมอ่ะไม่บอก
อ่า
แต่รูปที่ปล่อยออกมามันก็ก็ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะคะ
อ่า
รูปใช่ไหม
เอาเป็นว่า
ไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่อยู่ห้องถอดเสื้อไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม ใช่ ใช่ก็
อ่า
แอร์เสียแอร์เสีย
อืมชิลๆอะไรเงี้ยฮะใช่ก็อาจจะไม่ได้
แอส ใช่
ไม่ได้มีเรายังไม่บอกแล้วกันว่าเป็น love scene แบบไหนแต่ว่าก็คือมีซีนให้ทุกคนแบบว่าจิ้นหรือว่า service แน่นอน
เพราะเมื่อกี้พูดกับบอกว่าหลุดมาเพราะว่าไปเจอหุ่นของออกัส
อ่
เขาเลยจิ้
อ่า
า
มเลยแสดงว่ามันต้องมีโชว์เยอะอยู่ไหม
ก็คงต้องมีบ้างครับเพราะว่ามันจะมี part อุ้ยพี่จะโชว์
โชว์น้องหน่อย
เพราะมันจะมี part ตอนที่อยู่โรงเรียนเนาะ
ซิก
อ่า
แล้วก็ตอนที่อยู่ที่บ้าน
แพคอ่ะ
หรือว่าตอนอยู่บ้านเดียวกันหรือห้อง
ใช
อ่าอ่า
เดียวกัน่สมมติอย่างเงี้ยตอนอยู่บ้านมันก็ผู้ชายเนาะใส่เสื้อกล้ามบ้างถอดเสื้อบ้างเป็นเป็นเรื่องเรื่องธรรมดามากๆใช่
มันอาจจะต้องมีแบบว่า เออ ใช่อะไรเงี้ย
ต้องฟิตหุ่น
ครับ
ต้องฟิตเพิ่มหน่อย
เพิ่มเยอะไหม
โอ้ยอันนี้ฟิตอยู่แล้วฮะ
อ่า
สบาย
พยายามฟิตตลอดครับใช่ก็ยิ่งสำหรับเรื่องนี้พี่หยวนบอกว่ามีพอสมควรเราก็ตั้งใจเต็มที่ครับใช่
อย่างอย่างตัวน้องแม็กเนี่ยครับมันจะมีความ ตอนนี้เราแบบเริ่มกล้าเริ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคำว่าน้องแม็กไงคนจะติดภาพว่าเราเป็นเด็ก
โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้เป็นเป็นเออโตเป็นหนุ่มแล้ว
เออเป็นหนุ่มแล้วนะพร้อมรับบทแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ มันมันมันก็จะมีมีมีอยู่บ้างครับที่แบบว่าคนอาจจะยังติดภาพหรือว่าอาจจะมองว่าเราเออแบบยังเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูอะไรอย่างงี้คิดว่าบทแล้วก็การแสดงของพวกเราน่าจะออกมาในแบบที่เอ่อดูได้ทุกเพศทุกวัยอะครับจริงๆมันไม่ได้ แรงจนเกินไปหรือว่าอะไรขนาดนั้น
กี่กี่กี่ขวบตอนนั้น <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วบอกว่าตอนนี้โตแล้วนะโตแล้วนะอะไรเงี้ยเออบอกบอกว่า
ไม่บอกได้ไหม ไม่บอก
เรื่องนี้คือน้องแม็กไม่เด็ก
โตแล้วนะไม่ได้เด็กไม่เด็ก
คือ
แล้วเนาะ
แล้วนะเออ
ตอนนี้เราเป็นหนุ่มแล้วถูก
อ่ะใช่ใช่ไม่เป็นน้องแล้ว
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้
อ่ะคุณแม็ก
เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ว่าดิ
อ่า
ครับผม
เรื่องสัญญาออกมา
อาการครับลูก
แต่คนจับจับตามองว่าแบบเออยังไงอะไรอย่าง
หมดสัญญา
หมดสัญญาแล้ว
เงี้ย
แล้ว
ผมฟังฝั่งไหนดี
มา
ตอบเลยลูกตอบตรง
อันนี้อะไรลูกหมด
อ่ะออกัส
ตรงกลาง
สัญญาไหมลูกอ่ะอ่ะถามครับ
หมดสัญญาช่องสามนานหรือยังคะ
ออกัสอะครับ ไม่นานครับ
อ่า
หมัดหมาด ครับใช่
เดือนไหน
ไม่นาน
เพิ่ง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 หมดเพิ่งหมดไปใช่ครับใช่
แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือรับไว้ก่อนแล้ว ก่อนหมดสัญญาถูกไหม
อืมพอพอรู้แล้วครับว่ามีเรื่องนี้มาให้เรา คิดนะว่าจะยังไงต่อดีเราจะเลือกเดินทางไหนดีอะไรเงี้ยใช่ใช่
อย่างอย่างตอนที่เราตัดสินใจมันคิดหนักไหมเพราะว่าจะต่อไม่ต่ออย่างเงี้ยเราเราส่วนตัวเราคิดหนัก
ก็คิดหนักเหมือนกันนะ เพราะว่ากับช่องสามเนี่ยเราก็มีละครที่เพิ่งถ่ายจบไป ใช่ก็ยังยังยังมีต้องไปร่วมงานอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเรามาเล่นวายแล้วอย่างเงี้ยถ้าถ้าเรายังเล่นละครนุ
อ่า
ช่องช่องอยู่อะไรเงี้ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนจะไม่อินกับตัวละคร
กลัวกลัวภาพกลัวภาพที่คนจะจำใช่ไหม
ใช่ เราก็เลยต้องเลือก
ใช่
ทางเดินของเราใช่ต้องเลือกทางหนึ่งใช่
ก็คือตอนนี้ใช้คำว่านักแสดงอิสระเลย
ก็
หรือว่ามีที่ไหนจีบไปหรือเปล่า
ที่นี่แหละครับ
ไปที่นี่แหละ
<laughs> กับซีรีส์เรื่องนี้แหละครับใช่ครับ
อย่างนี้เรากดดันไหมคะเพราะว่าพอมีสังกัดเราอาจจะมีงานให้ตลอดแต่พอเรามาเป็นอิสระอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบในเรื่องของงานอาจจะไม่ได้มีแบบว่าตายตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ไม่ได้ไม่ได้กดดันนะครับเพราะว่าเรา ออกมาแล้วเราก็ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เลยใช่ครับก็เหมือนมีงานต่อ
ใช่ แล้วเราก็ไม่ได้ของเราก็จะไม่ได้ไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นฮะก็ถ้าแบบว่ามีงานติดต่อเข้ามาเราก็รับได้ตลอด
ประมาณนั้น ใช่ ใช่แล้วก็ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าจะเล่นสัก เรื่องหนึ่งก็คือจะเล่นเรื่องเดียวอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเราอยากก็อยากเต็มที่กับสักเรื่องหนึ่งใช่ถ้าเล่นหลายเรื่องแล้วมันโฟกัสไม่ถูกกลัวจะแบบ
ใช่ใช่
อยากได้คุณภาพมากกว่า
แสดงว่าเราเลือกรับงานมากขึ้น
ก็ก็พอสมควรครับเพราะว่าด้วยความที่พอเล่นหลายเรื่องแล้วแบบก็ โฟกัสไม่ถูกอ่ะด้วยความที่มันถ่ายหนักมากอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นหลายเรื่องมันไม่ไหวเราเต็มที่กับเรื่องหนึ่งไม่ไหว
แสดงว่าถ้ามีเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องวายอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ ไปนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องต่อไปอะค่ะถ้ามีงานต่อไปอะมันก็จะเป็นซีรีส์วายอีกหรือเปล่าเพราะว่าเราก็กลัวคนไม่อินกับ
อ๋อ
กลับมาแล้วอะ
เรื่องราวที่จะตอบ
จริงๆให้เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปมากกว่าครับ
อ่า
เดี๋ยวจะเป็นกับแม็กต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ
ฮะ
อ่า
่าซีซั่นสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ต้องต้องติดตาม ใช่ใช่ต้องติด่ตาม
ใช
ฝั่ง ฝั่งน้องน้องแม็กอะน้องแม็กเป็นตอนนี้การทำงาน เราเป็นอิสระไหมหรือว่าเรา
ครับก็ตอนนี้ก็ก็เนี่ยแหละฮะอยู่กับพี่ออกัสที่นี่แหละใช่
อ่า
ก็อยู่ที่นี่แหละฮะ
<laughs>
ก็ ก็จะเป็นก็เหมือนที่พี่ออกัสบอกก็คือช่วงนี้ก็จะเราทุ่มเทเต็มที่ให้กับซีรีส์เรื่องนี้อยู่เพราะว่ามันก็มีความคาดหวังสูงเนาะ
ใช่ครับ
ใช่มีความแบบหลายเสียงเข้ามาแบบมีความคาดหวังเยอะอะไรฮะจากแฟนนิยายจากแฟนซีรีส์ original เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดออกมาดีที่สุดครับ
สำหรับ trailer จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
เรื่องนี้เหรอฮะก็น่าจะได้ดูปีหน้าเนี่ยแหละครับใช่
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะเริ่มถ่ายแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
แต่มีฟิตตรง fitting อะไรกันมาเรียบร้อย
ไปพอสมควรครับใช่ fitting ไปแล้ว
ใช่
ใช่
โอเคฝาก
ฝากหน่อยค่ะ
ฝากฝากหน่อย
นะคะ
อ่ะฝากซีรี
เอาละฮะ
ฝากฝาก
ส์หน่อย
ฝากเลยฝากเลย
ซีรีส์หน่อย
เรื่องแรก
ฝากเลย
ใครดีใครดีใครดีเออ
ของพวกเราคู่กัน
ฝากเลยครับฝากเลย
อ่ะพี่การก็ได้พี่การก็ได้
ครับ
มันยังไง
ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เฮโรอีนนะครับก็รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังครับผมก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อย
ขอบคุณครับ